ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการกล้วยหอมกับกูรูค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราพบกันค่ะวันวันจันทร์นะคะที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงค่ะ
ค่ะ และดิฉันนะคะกนกพรมรรคผลสมบัติค่ะ ในช่วงกล้วยหอมกับกูรูเนาะเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างกับตลาดหุ้นไทยค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็จะมาอัปเดตนะคะกับภาพรวมของวันนี้ทั้งวันว่าตลาดหุ้นไทยนะคะ เคลื่อนไหวไปในทิศทางใดนะคะ
ค่ะ
สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ ภาพรวมของวันนี้โดยรวมก็ถือว่าแกว่งตัวอยู่ในแดนบวกนะคะ น้องไข่มุกคะ
ถูกต้องค่ะ
เนื่องจากว่าก็มีเรื่องของแรงซื้อที่เป็นแรงซื้อหุ้นกลุ่มแบงค์นะคะ เข้ามาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นแบงค์ใหญ่ๆนะคะ รู้สึกว่าจะ
ค่ะ
วันนี้ดีดตัวขึ้นมานะคะ บี บี แอล เอส ซี บี เป็นต้นนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงที่น่าสนใจก็คือหุ้นกลุ่ม เจมาร์ท นั่นเองนะคะ น้องไข่มุกที่
กลับมาแล้วค่ะ <chuckles>
ที่แบบอ่ะมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็เรียกได้ว่าฟื้นคืนชีพก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่สัปดาห์ก่อนนั้นโดนเทขายอย่างหนักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องนี้กับกูรูทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ทั้งคุณพเดิมภพและก็คุณกรพัฒน์กันด้วยค่ะในวันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อสายตรงกันค่ะ ถึงกูรูท่านแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กูรูคุณกรพัฒน์
ค่ะ
วรเชษฐ์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะ
ค่ะ
สักครู่นะคะ
เดี๋ยวเราจะทำการต่อสายหาคุณกรพัฒน์นะคะ แล้วก็จะมีการพูดคุยสอบถามนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยในวันนี้รวมถึงแนวโน้มนะคะ
ค่ะ
ของตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้อีกด้วยค่ะ
อืม ค่ะ สักครู่ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณกรพัฒน์ค่ะ คุณกรพัฒน์อยู่กับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะคะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็อยากให้คุณกรพัฒน์นะคะ พูดถึงภาพรวมตลาดหุ้นวันนี้นิดนึงค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเหมือนกับหุ้นกลุ่มตระกูลเจมาร์ทนะคะ จะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาค่ะ หลังจากที่ลงไปแรงค่ะ ค่ะ
ครับก็ ตลาดวันนี้ก็ บวกได้นะครับหน่อยๆก็แรงหนุนก็อันแรกเลยก็กลุ่มธนาคารนะครับที่ฟื้นตัวขึ้นมานะครับหลังจากที่ตลาดเองก็เริ่มมองว่าผลประกอบการกลุ่มธนาคารน่าจะค่อยดีขึ้นนะครับตามภาพสีเป็นหลัก
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนตัวกลุ่ม J ก็ rebound ขึ้นมานะครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องมองว่าค่อนข้างจะเหวี่ยงผันผวนนะครับก็เป็นแรงหนุนนะครับให้ตัว
อืมค่ะ
SET เองเนี่ย บวกได้ประมาณสักหกจุดนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าจริงๆภาพของตัว
ค่ะ
สัญญาณตลาดโลกเองเนี่ยนะครับมันก็มีปัจจัยหนุนได้หน่อยด้วยเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยที่มันดูเหมือนจะเริ่มชะลอการแข็งค่านะครับมาแกว่งแถวหนึ่งร้อยสี่บาทอ่าหนึ่งร้อยสี่จุดนะครับแล้วก็ตัว
อืม
bond yield สหรัฐที่ลดระดับลงมาแถวสามจุดแปดก็เป็นปัจจัยสนับสนุนนะครับสินทรัพย์เสี่ยงเอเชียโดยรวมค่อยๆฟื้นขึ้นมาครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะทำให้ตลาดวันนี้บวกไปได้ ห้าหก จุดนะคะคุณกรภัทรคะวันนี้
ครับ
ค่ะอยากให้คุณกรกรภัทรนะคะมองภาพรวมตลาดทั้งสัปดาห์ให้หน่อยค่ะว่าสัปดาห์นี้ประเมินตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้างแล้วก็แนะนำกลยุทธ์อย่างไรค่ะ
ค่ะ
ครับตลาดยังค่อนข้างจะผันผวนนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็ <coughs> ต้องตามผลการบริษัทจดทะเบียนไทยนี่แหละนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยสัดส่วนงบแย่ก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเริ่มมีหุ้นในขาตัวอิงโครงสร้างรายได้ภายในประเทศ
ค่ะ อืม
report งบหรือว่ารายงานงบที่ออกมาดีกว่าคาดนะครับหรือ in line ตลาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยพวกค้าปลีกภาคบริการต้องมี earning ที่ดีนะครับถ้าดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพตลาดเองน่าจะค่อยฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็ลุ้นตลาดฟื้นตัวครับสัปดาห์นี้แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า จุดนะครับแนวรับไปที่ หนึ่งหกสี่สอง หนึ่งหกสามห้า ครับผม
ค่ะมีหุ้นที่น่าสนใจแนะนำไหมคะคุณกรภัทรสัปดาห์นี้ที่เป็นหุ้นกลุ่มเล็ก
เอ่อสัปดาห์นี้นะครับเราชอบตัวเอ่อ Asian Property นะครับซึ่งก็จะ report งบแล้วก็เอ่อพร้อมประกาศจ่ายปันผลนะครับในภาพรวมคิดว่า
อืม ค่ะ
yield ในระดับที่ดี สี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆ
อืม
earning เนี่ย record high นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็แนะนำมูลค่าพื้นฐาน สิบห้า บาทนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเอ่อ Gulf Energy นะครับซึ่งก็รายงานงบมาแล้วก็ถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจนะครับแล้วก็ในช่วงถัดไปเนี่ยเอ่อภาพของตัวหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าก็น่าจะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นตามเศรษฐกิจไทยแล้วก็ภาพของตัวต้นทุนที่ลดลงนะครับอันนี้ก็ลองจับตาดูนะครับสำหรับตัว
ค่ะ อืม
Gulf Energy ส่วนตัวท้ายนะครับก็จะเป็นตัวหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับอย่างตัว ซี อาร์ ซี นะครับที่ก็คาดว่ากำไรน่าจะดีนะครับในสัปดาห์นี้ครับผม
ได้ค่ะขอบพระคุณคุณกรภัทรมากเลยค่ะที่มาให้มุมมองในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะแล้วก็คุณกรภัทรเนี่ยให้ไว้สาสามกลุ่มด้วยกันเลยนะคะทั้งกลุ่มอสังหาพลังงานนะคะโรงไฟฟ้าอย่างกัฟแล้วก็กลุ่มตัว
ค่ะ
ซี อาร์ ซี ก็คือค้าปลีกตัวใหญ่ๆด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกูรูฟังมุมมองกูรูอีกท่านหนึ่งดีกว่านะคะกับคุณพเดิมภพสงเคราะห์นะคะสักครู่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งสำหรับตัวค้าปลีกเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ได้เห็นหลายข่าวนะคะ ทั้งของ ซี อาร์ ซี แล้วก็ของ แมคโคร ได้มีการเปิดสาขาใหม่
อืม
ถือว่าเหมือนเป็นการตอบรับการเปิดประเทศของคนจีนด้วย ที่ก็ยังเป็นปัจจัยหนุนที่สืบเนื่องกันมาตั้งแต่ในช่วงต้นปีค่ะ
ใช่ ค่ะใช่แล้วค่ะตั้งแต่แบบว่านักท่องเที่ยวคึกคักเนาะน้องไข่มุกช่วงนี้เนาะค่ะ
ใช่ค่ะคือคักจริงค่ะ ยิ่งย่านรัชดาแถวบ้านเราเนี่ย โอ้โห
ค่ะ นักท่องเที่ยวจีนกลับมาแล้วใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวจีนเยอะค่ะ
สักครู่นะคะ
Welcome to voicemail.
อ่ะคุณพเดิมภพน่าจะติดภารกิจ เดี๋ยวเราเดี๋ยวสักครู่เราลองต่อสายใหม่นะคะ
ได้ค่ะ
ก็ทบทวนกันอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ หุ้นที่คุณกรพัฒน์แนะนำก็คือมี
อืม
ซี อาร์ ซี กัฟแล้วก็
ค่ะ
เอ พี นะคะ สามตัวด้วยกันก็
อืม
คุณผู้ชมก็ลองไปเขาเรียกอะไรอ่ะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่างบหลายๆตัวเนี่ยออกแล้วนะคะ อย่างรู้สึกกัฟออกแล้วงบดีใช่ไหมคะ
อืม
ส่วน ซี อาร์ ซี เนี่ยน่าจะยังงบไม่ออกนะคะ จากการแบบเออมองผ่านๆเนี่ยยังไม่เห็นว่างบออกนะคะ
อ่า แล้วก็รอติดตามค่ะ
ก็ รอติดตามงบของเขาเพราะว่าก็เรียกได้ว่าการบริโภคในประเทศเนี่ยกลับมาแล้วหลังจากที่มีการเปิดประเทศชัดเจนนักท่องเที่ยวฟื้นขึ้นมานะคะอ่ะ
อ่า
ค่ะ เดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่งนะคะ กับคุณพเดิมภพสงเคราะห์ค่ะ
ค่ะ
น่าจะสายไม่ว่าง เดี๋ยวเราไป
น่าจะติดภารกิจอยู่อ่าค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ ติดภารกิจ เดี๋ยวเราข้ามไปที่ช่วงของหุ้นของ
หุ้นเทคนิคสุดแซ่บ
สุดแซ่บเลยดีกว่าค่ะใช่
อ่าสำหรับในช่วงนี้นะคะของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะคะโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชค่ะ นักเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยนะคะ ก็ได้มีการเคาะหุ้นสุดแซ่บมากันถึงสองตัวเลยนะคะสำหรับหุ้นเทคนิคสุดแซ่บตัวแรกค่ะ
ค่ะ ตัวไหนบ้าง
คือหุ้นของบริษัทนะคะเบริลเอพลัสจำกัดมหาชน
อ่ะ น้อยไข่มุกต้องเบรกแป๊บหนึ่ง พี่พนมภพได้โทรกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่
อ๋อได้เลยค่ะ ได้เลย
สวัสดีค่ะ คุณพนมภพคะ อยู่ในรายการกล้วยหอมกับกูรูนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากให้คุณพนมภพนะคะ พูดถึงภาพรวมตลาดวันนี้นิดนึงค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นไทยของเราก็บวกมาประมาณ ห้าถึงหก จุดเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่ามีการ rebound จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หลังจากที่ถ้าเราดูปัจจัยภายในและต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะค่อนข้างเป็นปัจจัยลบนะครับ ก็ถ้าดูฝั่งของอเมริกาก็คงเป็นในเรื่องของการที่สหรัฐอเมริกานะครับ มีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร
อืมค่ะ
นะครับประกาศเรื่องเรื่องของตัวเลขยอดค้าปลีกนะครับ ก็ปรับตัวได้ดีนะครับ รวมไปถึงเงินเฟ้อความจริงแล้วก็ลดลงนะ ทั้ง ซี พี ไอ แล้วก็ พี พี ไอ
ค่ะ
นะครับ แต่ปรากฏว่านักลงทุนก็ตีความว่าโอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะครับแล้วก็การคาดหมายเรื่องของดอกเบี้ยที่ถึงจุดสูงสุดก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
จะมีมากขึ้นค่ะ
ในเรื่องของการ์ตูน ซี เอ็ม อี Fed Watch นะครับ จากประมาณแถวๆ สี่จุดเจ็ดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ปรับเป็น ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ก็ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์มันก็เลยปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับ
อืม
แรงขายหุ้นต่างประเทศก็เลยเกิดขึ้น
อืม
ตั้งแต่เมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าจุดที่อาจจะเกิดในเรื่องของ การขายเนี่ยผมมองดูว่าในระยะสั้นนะครับน่าอาจจะน่าน้อยลง นะครับแต่ทุกคนก็ต้องไปดูวันที่ ยี่สิบสี่ วันศุกร์นะครับ
อืมค่ะ
อเมริกาจะมีการประกาศตัวเลข พี ซี อี ซึ่งเป็นเงินเฟ้ออีกตัวหนึ่งของทางอเมริกานะครับก็จะบ่งบอกว่าภาพภาพในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนั้น จะรุนแรงต่อหรือไม่ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีทิศทางที่รับข่าวไประดับหนึ่งแล้ว
อืมค่ะ
นะครับแต่ก็ตามต้องไปรอดูวันที่ ยี่สิบสอง มีนา
อ๋อยี่สิบสองมีนาด้วย
นะครับที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ
ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็อาจทำให้ภาพของข่าวร้าย ระยะสั้นๆนะครับอาจจะโทนดาวลงมานะครับ
อืม
รวมไปถึงประเด็นเรื่องของวันศุกร์นะครับที่สภาพัฒน์นะครับมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี
ค่ะ จี ดีพี
ในไตรมาสที่สี่นะครับก็สร้างความเซอร์ไพรส์เชิงลบนะครับเพราะว่าออกมาติดลบ
อืมค่ะใช่
ถ้าเป็นการเปรียบเทียบ คิว โอ คิว นะครับก็คือไตรมาสสี่ปีที่แล้วกับไตรมาสสามปีที่แล้วลงไปประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแต่ก็ตามการประกาศตัวนี้มันส่งสัญญาณมาตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะครับของธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม
ซึ่งประกาศตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาหรือว่าธันวาคมนะครับแต่ว่าไม่คิดว่าจะติดลบขนาดนี้นะครับแต่ว่าโอเคมันก็ผ่านไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามาด้วยนะครับจากการรับข่าวแล้วก็ตลาดหุ้นนะครับที่เคยอยู่มาตั้งแต่เกือบ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับลงมาที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ โดยประมาณนะครับก็อาจจะมีบางส่วนที่ว่ารับข่าวไปแล้วแล้วก็ต้องรอติดตามกันต่อไปก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับจะมีการประกาศตัวเลขการส่งออกของประเทศไทยนะแล้ววันที่ยี่สิบแปดเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของภาพรวมของธนาคารประเทศไทย นะครับซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะ
ค่ะ
ดีขึ้นนะครับในเดือนมกราคมนะครับนั้นสถานการณ์ก็เหมือนกับว่ามันมีการ rebound ในช่วงของวันนี้ครับ
อืม ค่ะ อยากให้คุณเผดิมภพค่ะ เอ่อ ประเมินทิศทางของตลาดหุ้นไทยทั้งสัปดาห์ให้หน่อยค่ะว่ามองยังไงบ้างสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ ค่ะ
ครับผมผมก็คิดว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะเกิดเอ่อ technical rebound
อืม
นะครับตรงแถวแถวแนวต้านนะครับประมาณหนึ่งหกหกเจ็ด นะครับซึ่งตรงกับเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวัน นะครับก็ลองดูตรงนั้นว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ผสมกับช่วงนั้นนะครับรอช่วง วันศุกร์นี้ก็คือประกาศตัวเลข พี ซี อี ของอเมริกานะครับหรือว่าตัวเลขเศรษฐกิจของไทยคือส่งออกวันพฤหัสในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็คือวันจันทร์หน้านะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดคือวันอังคารหน้า นะครับก็คิดว่าคงต้องดูตรงนั้นว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับก็ถ้ามันผ่านไปได้คือถ้าผมมองมุมบวกก็อาจจะผ่านไปได้นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับก็ดูหกเจ็ดนะครับแต่ถ้าผ่านไปได้เป้าหมายในการ
ค่ะ
rebound อาจถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ
อืมค่ะ
นะครับก็เป็นแนวต้านถัดไปแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับอาจจะย่อมาที่หนึ่งหกสี่ศูนย์หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนั่นคือหนึ่งหกสามห้าจะเป็นแนวรับครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของกลยุทธ์นิดนึงค่ะ คุณพเดิมภพแนะนำนักลงทุนอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็ในภาพของคือถ้าปล่อยนักลงทุนที่ชอบความเสี่ยงนะครับผมมองว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับด้วยเหตุผลเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าถ้ามีความมั่นใจว่าเศรษฐกิจในเดือนมกราคม
กลับมาดีขึ้นค่ะ
น่าจะฟื้นตัวนะครับก็คงจะดูกลุ่มธนาคารนั่นแหละนะครับซึ่งก็คือธนาคารกสิกรไทยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ปรับลงมาค่อนข้างเยอะนะครับลงมาต่ำสุดนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือที่
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะวันนี้ปิดที่ หนึ่งสามเก้า นะครับก็ถ้าคิดว่าจะเล่นขา
อืม
rebound ไปที่แนวต้านนั่นคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับก็เป็นแนวต้านนี่คือคนที่ชอบมีความเสี่ยงหน่อยนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงนะครับก็ไปหาหุ้นที่ปลอดภัยนั่นคือกลุ่มโรงพยาบาลนะครับตั้งแต่หลายตัวนะครับแต่ว่าถ้าดูวันสัปดาห์นี้ผมชอบหุ้นของ
ค่ะ
บี ดี เอ็ม เอส นะครับเพราะว่าอาจจะอ้างอิงกับประเด็นเรื่องของต่างชาติด้วยนะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยไม่หลุดตรงเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันที่
อืม ค่ะ
ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ นะวันนี้ปิดที่ สามสิบ บาทนะครับถ้า rebound ได้แนวต้านถัดไปคือ สามสิบเอ็ด ถึง high เดิมนะครับ สามสิบสอง บาทเป็นแนวต้านถัดไปนะครับก็สัปดาห์นี้นะครับเน้นถ้าใครชอบเสี่ยง K-Bank นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเสี่ยงก็เป็นบี
ค่ะ บี ดีเอ็มเอส
ดี เอ็มเอส ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณประเดิมภพค่ะที่มาให้มุมมอง
อืม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดีๆในวันนี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านคุณเผดิมภพก็ได้มีการ
สองตัวสองตัว
ให้มาสองตัวสองกลุ่มเลยเออ
สองตัวเด่น สองตัวสองกลุ่ม K-Bank ชอบเสี่ยงก็คือไป K-Bank
ค่ะ
ชอบปลอดภัยก็คือไปโรงพยาบาล
บี ดีเอ็มเอส
บี ดี เอ็ม เอส นะคะก็ไปเลือกเอาอ่ะกลับไปที่น้องไข่มุกดีกว่า
ค่ะ
เมื่อกี้เราได้ครึ่งทางแล้วเราต้องเริ่มใหม่ก่อนค่ะ
<laughs> เราต้องมาต่อกันเลยเนาะ อ่า นะคะ เรามาเข้าสู่ในช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะคะ
<laughs> หุ้นเทคนิคสุดแซ่บ
โดยคุณอภิวัฒน์ทวีศิริเวชค่ะ นักเทคนิคนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็ได้มีการเคาะหุ้นเทคนิคสุดแซ่บออกมากันถึงสองตัวค่ะ สำหรับตัวแรกนะคะ ก็เป็นของบริษัทเบริวเอกพลัสนะคะ จำกัดมหาชนนั่นเองนะคะ หรือว่า บี อี แปด นะคะ ที่เราคุ้นชินกันอย่างดีนะคะ
อืมบีอีแปด
สำหรับ บี อี แปด นะคะ ก็ตอนนี้ค่ะ ได้มีเห็นแรงซื้อกลับนะคะ โดยได้มีการให้แนวรับแรกค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ในส่วนของแนวรับถัดไปค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ ในส่วนของแนวต้านค่ะ แนวต้านแรกนะคะ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ส่วนแนวต้านถัดไปนะคะ อยู่ที่ หกสิบห้า บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทาง บี อี แปด นะคะ ก็ปิดตลาดไปที่ ห้าสิบเก้า บาทค่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะคะ หรือ สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
ค่ะ
มูลค่าการซื้อขายนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดสี่เก้า ล้านบาทนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็มาต่ออีกหนึ่งตัวเลยนะคะ
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
สำหรับหุ้นเทคนิคสุดแซ่บอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็เป็นหุ้นของบริษัท แพนบีมีเดียจำกัดมหาชนนะคะหรือว่าแพนบี
อ๋อแผน B ค่ะ
นั่นเองนะคะที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสื่อโฆษณาต่างๆนะคะ
อืมค่ะ ซื้อโฆษณา
ซึ่งในครั้งนี้นะคะ คุณอภิวัฒน์นะคะ ก็ได้มีการให้แนวรับแรกนะคะ อยู่ที่ เก้า บาทค่ะ ส่วนแนวรับถัดไปนะคะ อยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ ในส่วนของแนวต้านนะคะ แนวต้านแรกเนี่ยก็ได้ให้ไว้นะคะ ที่ เก้าบาทห้าสิบสตางค์ ในส่วนของแนวต้านถัดไปค่ะ อยู่ที่ สิบ บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ สำหรับหุ้นของ แพนบี ค่ะ ก็ได้มีการปิดตลาดไปนะคะ ที่ราคา เก้าบาทสามสิบสตางค์นะคะ เพิ่มขึ้น สิบ สตางค์ค่ะ หรือ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มูลค่าการซื้อขายนะคะ อยู่ที่ สามร้อยส สิบจุดสองเก้า ล้านบาทนั่นเองค่ะ
อืมค่ะหลายๆ House ก็ออก research ถึงแผน B หลายๆที่เลยนะคะเพราะว่าธุรกิจสื่อโฆษณาหลังจากที่ซบเซามาช่วงโควิดก็กลับมานั่นเองนะคะในพื้นฐานก็มีมีมีปัจจัยพื้นฐานรองรับแล้วก็อ่าที่คุณอภิวัฒน์บอกว่าเส้นกราฟเทคนิคน่าสนใจนะคะคุณผู้ชมก็ลองไปศึกษากราฟเพิ่มเติมดูกราฟดูเส้นต่างๆเพิ่มเติมว่าเอ่อทั้งสองตัวนะคะทั้งแผน
อืม ค่ะ อืม
B แล้วก็
เอ่อ บี อีแปด
บีอี แปด นั่นเองนะคะค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะรายการกล้วยหอมกับกูรูนะคะแล้วก็มีข้อมูลเนื้อหาครบถ้วนที่นำมาฝากนะคะทั้ง
ค่ะ ค่ะ
หุ้นเทคนิคสุดแซ่บแล้วก็มุมมองดีๆนะคะจากกูรูทั้งสองท่านที่เรามาฝากทั้งคุณกรพัฒน์แล้วก็คุณพเดิมภพนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะน้องไข่มุกคะกลับมาเจอกันได้ใหม่ค่ะวันพรุ่งนี้นะคะกับรายการกล้วยหอมกับกูรูค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม
อ่า แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปเราต้องฝากช่องทางการติดต่อติดตามเพิ่มนะคะ
อ่าอะไรคะ อ๋อเอาเราลืมค่ะ
ก็คือถ้าสมมุติว่าท่านใดนะคะที่อยากจะดูข่าวสารแบบเรียลไทม์นะที่เกี่ยวกับข่าวหุ้นหรือว่าข่าวเศรษฐกิจต่างๆ
อืม อ่า
ก็สามารถติดตามได้นะคะที่เว็บไซต์ของ HOONINSIDE ดอท คอม นั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางนะคะตาม
ค่ะ
โซเชียลมีเดียต่างๆ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ทั้ง Facebook Instagram นะคะ แล้วก็รวมถึง TikTok ด้วยนะคะไลน์
ค่ะ
Square แล้วก็ Telegram ก็สามารถติดต่อหรือว่า inbox เข้ามาพูดคุย คอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนั่นเองนะคะน้องไข่มุกก็จะมีข่าวสารไปอัปเดตทางช่องทาง TikTok เนี่ยทุกวันเลยแล้วกันก็ไปติดตามกันได้แบบเรื่องทั้งเรื่องของเรื่องอะไรนะคะข่าวสารที่เป็นความรู้ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อข่าวสารบริษัทจดทะเบียนที่น่าสนใจด้วยนะคะที่ไปอัปเดตกันนะคะก็ติดตามกันได้ค่ะกับช่องทางของ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
HOONINSIDE ค่ะช่วงทุกช่องทางที่น้องไข่มุกบอกมาสักครู่นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับในช่วงของรายการกล้วยหอมกับกูรูเดี๋ยวเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะ
อืม ลาจริงๆนะคะคราวนี้
ลาจริงๆแล้วค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ลาเล่นๆแล้วตอนนี้
ค่ะพบ ค่ะพบกันได้ใหม่นะคะค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ